สวัสดีครับ madutarot เรามาทำนายดวงของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนมกราคมปีใหม่นี้กันนะครับ มาดูกันว่าชาวมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ ใบที่หนึ่งครับ สำหรับชาวมีนได้ไพ่ ได้ The Devil มาเลยครับ ไพ่ใบที่สองครับ ได้ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่ใบที่สามครับ ได้ไพ่ ราชินีถ้วย ไพ่ใบที่สี่ครับได้ไพ่ ราชาไม้โอ้เดือนเดือนนี้มีทั้งราชาและราชินีนะแม้ว่าจะเป็นคนละกลุ่มกันนะฮะเรามาดูกันก่อนว่าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้เนี่ยเดือนมกราคมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรามาดูกันที่ไพ่ใบแรกก่อนนะครับไพ่ใบแรกคือได้ ได้ The Devil นะครับได้ The Devil ตรงนี้เนี่ยพลังงานของหน้าไพ่เนี่ยบอก ให้กับชาวมีนทราบว่าใน ช่วงเดือนมกราคมปีใหม่เนี่ย ชาวมีนครับคุณจะมีแรงจูงใจ ในการทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความปรารถนาลึกๆนะครับเช่นบางคนเนี่ยมีความต้องการที่จะ ไปเรียนต่อต่างประเทศ นะฮะบางคนที่มีมีความต้องการจะเรียนต่อต่างประเทศบางคนต้องการเรื่องของการขอสอบชิงทุนนะฮะเพื่อที่จะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งไปเรียนต่อนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะมาในลักษณะของการ การพัฒนาตนเองด้านอื่นๆก็ได้ครับเช่นอยากจะ ทำงานหาเงินเพื่อที่จะไปเรียนต่อเพื่อที่จะไปหาโอกาส ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับแต่จะบอกว่าด้วยแรงมุ่งมั่น ตรงนี้มันกลับจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีแรง ขับเคลื่อนและผลักดันตัวเองนะฮะ ไพ่ใบที่สองครับ ได้ไพ่ หนึ่งดาบนะฮะ มี มีความมุ่งมั่นจาก จากแรงปรารถนาในใจตัวเองนะฮะคือ The Devil เนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของความปรารถนา นะฮะ ซึ่ง การทำนายเนี่ยบางคนก็ทำนายไปเรื่องของเรื่องทางกายภาพเนาะทางกายความรักความชอบความลุ่มหลงแต่ในที่นี้เนี่ยเนื่องจากเราเน้นการทำงานการงานเป็นหลักเนาะก็มองว่ามีแนวโน้มสูงครับที่คุณอยากจะมุ่งมั่นเติบโตในเรื่องของอาชีพการงานครับบางคนต้องการไปทำงานต่างประเทศบางคนต้องการ ออสอบบรรจุให้ได้หรือบางคนต้องการย้ายไปทำงานบริษัทเอกชนขนาดใหญ่หรือบางคนต้องการเปิดร้านเปิดธุรกิจหรือต้องการขยายธุรกิจให้มีความใหญ่โตมีธุรกิจที่ทำให้เกิดผลกำไรตอบแทนมากขึ้นนะครับ มีเรื่องเกี่ยวกับต่างชาติด้วยนะอ่าทีนี้ไพ่ใบที่สองเนี่ยเป็นหนึ่งดาบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคอะตัวคุณด้วยแรงมุ่งมั่นตรงสถานการณ์จากไพ่ใบแรกเนี่ยคุณกลับมองว่า ความท้าทายที่จะเกิดขึ้นหรืออุปสรรคต่างๆมันเป็นเหมือนกับ แรงที่จะช่วย ทำให้เราเนี่ยมี ความมุ่งมั่นตั้งใจและมองอุปสรรคปัญหาเนี่ยเป็นเพียงบททดสอบนะคุณจะมองว่าปัญหาอะไรต่างๆมันคือความท้าทายแล้วบางคนก็จะสนุกไปกับการ เอาชนะอุปสรรคต่างๆนะ เดือนนี้แรงใจคุณค่อนข้างดีนะอืมฉะนั้นเนี่ยถ้าชาวมีนที่มาชมคลิปนี้แล้ว ยังรู้สึกท้อแท้นะครับลอง กลับไปถามตัวเองว่าจิตใจคุณแท้จริงแล้วกำลังมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งใดนะฮะบางทีมันอาจจะไม่ใช่งานประจำที่เราทำอยู่ก็ได้นะครับลองถามใจตัวเองดูว่าต้องการทำอะไรแล้วลองทำสิ่งนั้นดูนะฮะคุณจะมองอุปสรรคปัญหาเป็นเพียง ความท้าทายในชีวิตที่เราอยากจะฟันฝ่ามันนะฮะไพ่ใบที่สามครับได้ไพ่ ราชินีถ้วยนะไพ่ราชินีเกิดขึ้นเนี่ย หมายถึงว่าแนวโน้มสูงครับที่การที่คุณจะทำงานหรือการที่จะชนะอุปสรรคใดๆคุณมีแนวโน้มจะได้รับ ความช่วยเหลือหรือได้รับคำแนะนำหรือมีเรื่องของการติดต่อประสานงานกับลักษณะ Queen of Cup ฉะนั้นเนี่ย Queen of Cup ก็ Queen นะฮะขึ้นชื่อว่า Queen เนาะก็ต้องเป็นระดับที่เป็นหัวหน้างานหรือเป็นเจ้าคนนายคนครับเป็นคนที่ จากตำราไพ่อะไรต่างๆเขาก็จะแปลความว่าอายุประมาณสามสิบห้าขึ้นนะแต่ถ้า มองจากมุมของนักอ่านไพ่นะครับก็มองว่าในที่นี้เนี่ยเขาอาจจะหมายถึงคนที่ หนึ่งมีตำแหน่ง นะครับที่สูงในระดับหัวหน้างานหรือเจ้าของธุรกิจบางคนได้ตำแหน่งสูงตั้งแต่อายุยังน้อยก็มีนะครับอายุสักยี่สิบปลายๆบางคนก็เป็นระดับหัวหน้างานแล้วนะฮะ บางคนก็เป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่อายุยี่สิบ กลางๆก็ก็มีนะครับพื้นฐานแต่ละคนไม่เท่ากันนะฮะก็ลองปรึกษาคนที่มีลักษณะดังนี้นะครับแม้จะเป็นไพ่ควีนเนาะบางทีเนี่ยเราต้องดูว่าพลังงานเกี่ยวกับไพ่เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผู้หญิงเสมอไปนะแต่เป็นเพศชายเนี่ยเพียงแต่ว่าเป็นเพศชายที่มีพลังงานความเป็นเพศหญิงสูงนะซึ่งจะเป็นคนที่มี ความเอื้ออาทรนะครับมีความเป็นแม่มีความเห็นอกเห็นใจ กับเรานะฮะยินดีที่จะให้ ความช่วยเหลือให้คำแนะนำนะครับแต่เมื่อมีพลังของถ้วยเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนชอบสนุกสนาน นิดนึงนะครับดีไม่ดีคุณอาจจะได้ไปคุยเรื่องการเรื่องงานเขาในงานเลี้ยงก็ได้ไม่แน่นะฮะอ่านะทีนี้ นอกจากผู้หญิงแล้วเนี่ยคุณยังมีไพ่ของราชาไม้นะฮะไพ่ราชาไม้คืออะไรครับไพ่ราชาไม้คือ มีแนวโน้มสูงว่าในเดือนมกราคมนี้เนี่ยชาวมีนครับ อาจจะได้เลื่อน ขยับโปรโมท ตำแหน่งงานที่เป็นระดับที่สูงขึ้น นะกรณีแรกนะครับตัวคุณเองอ่ะถูกยกระดับขึ้นมาเป็นหัวหน้างานซึ่งอาจจะเป็นการสนับสนุนช่วยเหลือจาก Queen of Cup พวกนี้ก็ได้นะฮะคือคนนี้อาจจะเป็นคนคอยช่วยผลักดันคอยสนับสนุนให้ตัวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะฮะสองครับถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานในระดับหัวหน้างานอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าแนวโน้มสูงอย่างมากที่คุณเองจะต้องใช้บทบาทภาวะความเป็นผู้นำตรงนี้เนี่ยในการขับเคลื่อนองค์กรนะครับ คุณต้องแสดงศักยภาพความเป็นผู้นำในการทำงานให้เด่นชัดมากขึ้นนะ หรือ บางคนเนี่ย จากเดิมเนี่ยคุณอาจจะคุมงานแผนก A เป็นหลักนะครับรอบนี้คุณอาจจะต้องคุมแผนก A แผนก B แผนก C คือมีบทบาทภาระหน้าที่ที่สูงขึ้นเหนื่อยขึ้นแต่ขณะเดียวกันผลงานก็จะดีและประสบความสำเร็จ เป็นไปได้ดีนะครับเพราะมันมาจากแรงผลักดันในใจคุณที่จะทำให้ อะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น จึงทายไปว่าในเดือนมกราคมนี้คุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับการเจริญเติบโตก้าวหน้าบางคนอยากจะเปิดร้านอยากจะเปิดธุรกิจขยายธุรกิจก็มีแนวโน้มสูงมากนะครับบางคนต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโปรโมทก็มีแนวโน้มสูงนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอย้ำนะครับการทำนายก็เป็นเพียงแนวโน้มนะ อย่าลืมพัฒนาตัวเองด้วยไม่ใช่ว่ารอแต่โชคชะตานะอันนี้คือ ความมุ่งหวังของช่องที่ทำขึ้นมานะครับไม่อยากให้ หวังลมๆแล้งๆโดยที่ตัวเองไม่ทำอะไรนะฮะทีนี้เรื่องของการเงินนะครับการเงินในเดือนนี้เนี่ยมันมี The Devil เกิดขึ้น นะฮะมี Queen of Cup นะฮะมี ราชาไม้นะครับมีแนวโน้มสูงว่าในเดือนนี้คุณจะมีการใช้จ่ายเงิน พอสมควรนะครับโดยการใช้จ่ายเงินนี้มักจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความสุขความชอบ คืออะไรครับ ถ้าคุณมีเงินเก็บมาจากช่วงก่อนๆนะ คุณก็มีแนวโน้มที่จะซื้อของตามที่ใจปรารถนา ตัวอย่างเช่นบางคน อยากจะซื้อทองซื้อเครื่องประดับซื้อเสื้อผ้า บางคน สาย ไอ ที ครับบางคนอาจจะอยากซื้อโทรศัพท์มือถือก็มีแนวโน้มสูงนะเพราะว่ามันเป็นการซื้ออะไรในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาบางคนอยากจะได้ iPhone รุ่นใหม่เงินถึงแล้วไม่เดือดร้อนนะอันนี้ต้องต้องบอกว่าตั้งอยู่บนรากฐานความเป็นจริงของการเงินนะครับอย่าไปเกินตัวนะเอาแต่พอดีพอดีครับนะสำหรับคนที่บอกว่าไม่อยากใช้จ่ายล่ะ คุณก็หาเงินสิครับนะหาเงินจาก ยังมีแนวโน้มเรื่องของแรงปรารถนาครับคุณชอบทำอะไรครับ คุณหาเงินจากสิ่งนั้นนะไม่ต้องตามกระแสเกินไปชอบ สมมุตินะฮะคุณชอบทำเกี่ยวกับ อาหารนะครับคุณทำอาหารที่คุณถนัดที่สุดแล้วเอาไปขาย นะครับเอาไปวางขายหรือบางคนบอกเอ่อ ชอบทำเกี่ยวกับงานฝีมือนะฮะก็ลองทำดูลองขายออนไลน์ดูนะครับหรือว่าทำส่งออกต่างประเทศก็ได้ก็มีแนวโน้มสูงนะครับ สำหรับนักลงทุนนะนักลงทุนคนเล่นหุ้นในเดือนนี้ผมมองว่าคุณลองโฟกัสไปที่ตลาดต่างประเทศเป็นหลักนะครับ เอ่อ ไม่น่าจะเป็นทางแถบเอเชียนะลองไปแถบ ฝั่งยุโรปดูก็ได้นะครับทางอเมริกาดูก็ได้ก็ลองดูนะครับอันนี้เป็นเรื่องการลงทุนเนาะก็ลองไปดูกันได้นะครับ โชคลาภ โชคลาภจะได้มาจากงานเสริมงานพิเศษนะครับโชคลาภจากการเสี่ยง อืม พลังงานหน้าไพ่ยังไม่มีมากนักนะฮะยังไม่เน้นเท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้าจะ ถ้าต้องการเสี่ยงโชคอะนะถึงแม้ว่าจะมีเดวิลแต่ว่าไพ่เกี่ยวกับเหรียญกับเงินยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวมาดูว่าแนวโน้มของคนที่คุณจะพบเจอในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นใครนะครับ ลองจับไพ่สามใบกันนะครับ คนที่คุณจะติดต่อด้วยหรือมีปฏิสัมพันธ์ด้วยทั้งเรื่องของการทำงานการหาเงินนะครับ ใบที่หนึ่งครับได้โทรัสนะครับลัคนาราศีพฤษภนะครับหรือราศีพฤษภก็ได้ ใบที่สองครับได้ มาร์สนะครับคนเกิดวันอังคารครับ ใบที่สามครับ จูปิเตอร์ครับคนเกิดวันพฤหัสนะครับก็จะเป็นคนที่คุณมีโอกาสจะได้พบเจอหรือมีปฏิสัมพันธ์นะครับลัคนาราศี พฤษภ หรือคนเกิดวันอังคารหรือคนเกิดวันพฤหัสนะครับก็จะเป็นคนที่คุณได้เจรจาติดต่อในช่วงเดือนมกราคมนี้ครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็พูดคุยกันได้ที่ช่อง madutarot นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ